ลูกยอมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆค่ะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าในลูกยอจะมีวิตามินซีและวิตามิน A ที่สูงนะคะ วิตามินซีสูงมาก แล้วก็จะมีโพแทสเซียมนะคะ ช่วยให้ประจำเดือนของผู้หญิงมาแบบปกตินะคะสำหรับคนที่ยังไม่หมดประจำเดือนนะคะ แต่สำหรับคนที่ สูงอายุแล้วหมดประจำเดือนแล้ววัยทองก็จะช่วยบำรุงเลือดบำรุงร่างกายบำรุงกำลังนะคะ ปรับสมดุลช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยลดความดันนะคะบำรุงตับขับถ่ายดี แล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ เพราะ ในลูกยอจะมี คุณสมบัติที่เป็นวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายของหญิงวัยทอง หญิงสูงอายุที่หมดประจำเดือนแล้วได้ดีมากๆ วันนี้เครื่องปรุงของแอนนี่นะคะ ก็จะมีลูกยอดิบที่แก่จัดนะคะนี่แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายปี๊บก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ ส่วน ผสมก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมะนาวนะคะ มะนาวเราจะซอยทั้งเปลือกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นหอม แล้วก็จะมี พริกแห้งพริกไทยดำกระเทียมสดนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่แอนนี่จะใส่นะคะ คือเรามีทั้ง3กษัตริย์ก็จะมีรสชาติที่เผ็ดร้อนนะคะพริกก็จะ เผ็ดร้อน พริกไทยดำก็มีรส มีคุณสมบัติเผ็ดร้อนนะคะนี่เราต้องการ ให้เลือดไหลเวียนดี ปรับสมดุลลดความดันนะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ นี่ กระเทียมก็ช่วยในเรื่องของลดความดันได้นะคะทำให้เลือดไหลเวียนดีต้านอนุมูลอิสระ ได้ดีมากๆเลยกระเทียม เสร็จแล้วอันนี้จะทำการ ซอย หั่น ลูกยอลูกยอจะมีคุณสมบัติ ถ้าเรา ผ่าเขาเอาไว้แล้วเขาโดนอากาศเขาจะดำนะคะเขาจะดำเพราะเขาเป็นวิตามินซีสูง วันนี้ก็จะตำแบบ ที่สำหรับเราได้เคี้ยวได้บดเคี้ยวได้บริหารฟันกรามของเรานะคะ ที่เราต้องใส่ถุงมือเพราะว่าลูกยอเนี่ย ถ้าเขากระเด็นใส่ผิวหนังของเราก็จะทำให้เราระคายเคืองนะคะก็จะมีอาการ ระคายเคือง แสบและคันนะคะ ก็ควรที่จะ ใส่ ถุงมือนะคะ อันนี้จะตำสัก2ลูกอันนี้เป็นลูกเล็กนะคะแต่แก่จัดแล้วนะคะ เม็ดของเขาถ้าเราทำตำให้บดละเอียดนะคะ ถ้าเราบดละเอียด เม็ดของลูกยอ จะดีมากๆเลยช่วยเรื่องระบบขับถ่ายสำหรับคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ ถ้าทานลูกยอได้ หรือทานนะหรือรับประทานน้ำลูกยอก็จะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากๆเลยนะคะ ทานน้ำลูกยอแล้วก็ ผสมกับน้ำอุ่น ในช่วงเช้าๆนะคะก็จะกระตุ้นเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากๆเลยส่วนใครทานสดใครชอบทานสดแบบนี้ก็จะได้รสชาติในเรื่องของ ความอร่อยนะคะรสจัดจ้านนะคะ อย่างเงี้ย เวลาทุกครั้งที่ทำนะคะก็จะ เอาไปกินกับข้าวได้เลยนะคะทุกคนกินเป็นน้ำพริกได้เลยนะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ พอตำอย่างเงี้ยแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วก็ เอามากินกับข้าวนะคะกินน้ำพริกผักอุ้ย อร่อยอูมามิมากๆค่ะทุกคน นี่เราจะไม่ตำละเอียดมากนะคะ ขั้นตอนต่อไปอันนี้จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดง ถ้าเราไม่ปรุงรสนะคะ จะรับประทานยากมากๆ เพราะว่าลูกยอจะมีเอกลักษณ์จะมีรสชาติ มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะจะรับประทาน ยากหน่อยถ้าเราเอามาตำแบบนี้เขาจะกลมกล่อมและอันนี้จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ทำแบบนี้มันจะทำให้เราชวนกินแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ เบื่ออาหารนะคะ ใครที่เบื่ออาหารเนี่ย นี่เราจะใส่ มะนาวที่มีเปลือกนี่ ลงไปนะคะเพิ่มความหอม ต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆสำหรับผู้หญิงวัยทองนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ ที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะก็จะไปช่วยเสริม ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยให้เลือดของเราไหลเวียนดีนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ตำยอของเรา บอกได้เลยนะคะว่า รับประทานกับข้าวนะ กับผักลวก อร่อยมากๆเลยนะอีกสูตรหนึ่งที่ตำแบบละเอียดอันนั้นน่ะจะอร่อยมากๆเลยนะคะเหมือนพริกแต่อันเนี้ยเราก็จะตำแบบว่า เรียกน้ำย่อยนะคะ สำหรับคนที่เบื่ออาหาร อันนี้แนะนำเลยนะคะผู้ที่เบื่ออาหารนะคะ ตำยอค่ะ จะทำให้เราชวนให้เราหิวข้าวพอเรากินไปสัก ช้อนสองช้อนนะเราจะรู้สึกเลยว่าถ้า จะอยากกินข้าวขึ้นมาเลยนะคะ นี่ ตำยอนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงสูงวัยอย่างเราก็สามารถทานได้นะคะ เขาก็จะมีข้อดีและข้อเสียนะคะ คนที่ ไม่ควรที่จะกินลูกยอหรือน้ำลูกยอก็คนที่เป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตนะคะ ลูกยอหรือน้ำลูกยอหรือน้ำยอนะคะ ก็จะมีเกลือโพแทสเซียมสูง เดี๋ยวก็อาจจะไปทำให้มีภาวะ ไตวายได้นะคะ แล้วก็สตรีมีครรภ์ก็ไม่ควรรับประทานนะคะ เพราะว่าเขามีฤทธิ์เผ็ดร้อนนะคะ สตรีมีครรภ์ไม่สมควรรับประทานนะคะ เพราะก็จะทำให้เราอะไรคะขับโลหิตได้นะคะ แล้วก็คุณค่าสรรพคุณของน้ำลูกยอก็จะช่วยลด เมื่อก็จะช่วยลดการอะไรลดความดันได้นะคะ จะลดรับประทาน คุณค่าของเขานะคะ จะลดลงไป ลูกยอนะคุณค่าของเขาจะลดลงไป ถ้าเรารับประทานลูกยอหรือน้ำลูกยอพร้อมกับแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ควรนะคะ ไม่ควร การบดหรือสกัดน้ำลูกยอนะคะ ถ้าเรา บดได้ให้เม็ดเขาละเอียดได้ เราจะ ทำให้เรามีระบบขับถ่ายที่ดีมากๆเลยนะคะแอนนี่แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่มีระบบขับถ่ายไม่ดีนะ